เรื่องของความรวยความจนของมนุษย์นี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านก็เคยกล่าวไว้ว่า ขึ้นอยู่กับบุญ ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ดังนี้ครับ ในมนุษยโลก ถ้าเรามีบุญเสียแล้ว จะค้าขายก็ร่ำรวย จะทำงานทำกิจการอะไรก็เจริญ จะหาทรัพย์สมบัติก็ได้คล่องสะดวกสบาย ไม่ติดขัดประการใด ถ้าว่าไม่มีบุญ จะทำอะไรก็ติดขัดไปเสียทุกอย่างทุกประการ ดังนั้นจึงได้ชักชวนพวกเราให้มาทำบุญทำกุศลเสีย จะได้เลิกจน เลิกทุกข์ยากลำบากกันเสียที และท่านก็บอกวิธีรวยไว้ด้วย คือให้ทำทาน รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และเจริญสมาธิภาวนา ให้ใจหยุดนิ่ง ซึ่งท่านกล่าวไว้ดังนี้ครับ ในเรื่องของการให้ทาน ทาน การให้นี่เป็นนโยบายของบัณฑิตทั้งหลายแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว คนมีปัญญาแล้วก็ต้องให้ทาน ถ้าคนโง่แล้วก็จะเห็นว่าสิ้นไปหมดไป ถ้าว่าคนมีปัญญาแล้ว เห็นว่ายิ่งให้ยิ่งมียกใหญ่ ในเรื่องของการรักษาศีล หลวงปู่สดท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า เราคลองเรือนก็เหมือนกัน เสียทรัพย์เสียไป ศีลอย่าให้เสียต้องรักษาไว้ ศีลเป็นสิ่งสร้างทรัพย์ เจ้าทรัพย์เสียถ้าว่ามีศีลแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นคนดี คนบริสุทธิ์ แล้วเป็นเจ้าทรัพย์ ทรัพย์ดึงดูดในโลกให้มาหา ไม่ต้องเดือดร้อนอะไร ให้บริสุทธิ์จริงๆนะ ส่วนในเรื่องของการเจริญภาวนา หลวงปู่ก็มีคำพูดไว้ว่า ถ้าว่าจิตหยุดเสียได้แล้วก็ เขมังทีเดียว เกษมผ่องใส อย่างกับกระจกคันช่องส่องเงาหน้าทีเดียว ถ้าจิตหยุดเช่นนั้นเสียแล้วแล้วก็ เงินน่ะ ไม่ต้องหายากหาลำบากแต่อย่างไรหรอก ถ้าจิตผ่องใสขนาดนั้นแล้ว ไม่ต้องทำงานอะไรมากมายไปหรอก มันไหลเข้ามาเองนะ เงินน่ะไม่เดือดร้อน เรื่องของความรวยความจนของมนุษย์นี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านก็เคยกล่าวไว้ว่า ขึ้นอยู่กับบุญ ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ดังนี้ครับ ในมนุษยโลก ถ้าเรามีบุญเสียแล้ว จะค้าขายก็ร่ำรวย จะทำงานทำกิจการอะไรก็เจริญ จะหาทรัพย์สมบัติก็ได้คล่องสะดวกสบาย ไม่ติดขัดประการใด ถ้าว่าไม่มีบุญ จะทำอะไรก็ติดขัดไปเสียทุกอย่างทุกประการ ดังนั้นจึงได้ชักชวนพวกเราให้มาทำบุญทำกุศลเสีย จะได้เลิก